3 เทคนิคอ่านแล้วจำได้ไม่มีลืม โดย Jim Kwik Jim Kwik ผู้เชี่ยวชาญด้านสมองที่สอนให้คนทั่วโลกให้ใช้สมองให้เกิดประสิทธิภาพสูงที่สุด ที่เขาใช้เวลาในการพัฒนาเทคนิคมามากกว่า 30 ปี โดยในวิดีโอนี้ Jim Kwik จะมาแชร์ 3 วิธีการ ที่จะช่วยให้เราสามารถจำสิ่งที่อ่านได้แบบไม่หลงหลงลืมลืมอีกต่อไป โดยเขาเริ่มต้นว่าพวกเราส่วนใหญ่คงเคยผ่านเหตุการณ์ประมาณว่านั่งอ่านหนังสือ นั่งอ่านบทความ หรือเนื้อหาบนโซเชียลมีเดีย อ่านจนจบแล้วแต่กลับพบว่าตนเองนั้นได้ลืมสิ่งที่เพิ่งอ่านไปเมื่อสักครู่ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วคุณก็ต้องมานั่งอ่านใหม่ เพื่อทบทวนตะกี้ว่าฉันอ่านอะไรไปเนี่ย ซึ่งหลายคนก็ไม่ได้ตระหนักในเรื่องที่ว่าที่จะต้องพาตัวเองนั้นกลับไปอ่านซ้ำในเรื่องเดิม ซึ่งสิ่งที่เราต้องจ่ายไปก็คือเวลา ซึ่งเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของคนเรา เพราะเวลาเป็นสิ่งที่มนุษย์มีอยู่อย่างจำกัด โดย Jim Kwik บอกว่ากุญแจสำคัญในการที่คนเรานั้นจะจดจำในสิ่งที่อ่าน หรือสิ่งที่ได้รับฟังมานั้น คือการตั้งคำถามกับสิ่งเหล่านั้น เพราะการตั้งคำถามจะนำไปสู่การได้มาซึ่งคำตอบ โดยในขั้นแรก ให้เราเริ่มต้นด้วยการหยิบสมุดโน้ตขึ้นมาสักเล่ม แล้วแบ่งหน้ากระดาษออกเป็น2ฝั่ง โดยให้ฝั่งซ้าย เอาไว้จดสิ่งที่ได้จากการอ่านหรือที่ได้จากการฟัง จากข้อมูลที่ได้รับมา คือการทำ capturing ซึ่งเป็นการบันทึกข้อมูลเดิมที่ได้รับมา ส่วนฝั่งขวา เราจะทำการเขียนสิ่งใหม่ขึ้นมา creating จะเขียนในสิ่งที่เราประทับใจ สิ่งที่เรารู้สึกที่ได้จากฝั่งซ้าย สิ่งที่ได้จากการบันทึกโน้ต เพื่อต่อยอดจากสารที่เราได้รับมา โดย Jim Kwik เขาได้ใช้เทคนิคในการตั้งคำถามอยู่ด้วยกัน 3 ข้อดังนี้ก็คือ คำถามที่ 1 How can I use this? ฉันจะใช้ข้อมูลนี้อย่างไรได้บ้าง เวลาที่เราอ่านหรือฟังข้อมูลที่ได้รับมานั้น หากเราไม่โฟกัส มีความคิดฟุ้งซ่าน คิดเรื่องอื่นปนเข้ามาด้วย ก็จะทำให้สติเรานั้นหลุดกับเนื้อหาที่กำลังเสพอยู่ ดังนั้น เวลาที่เราได้รับข้อมูลต่างๆมา ให้เราพยายามตั้งคำถามในหัวของตนเองอยู่ตลอดเวลาว่า เราจะใช้ข้อมูลดังกล่าวอย่างไรได้บ้าง เพื่อให้สมองของเราหมกมุ่นกับการค้นหาคำตอบ กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ ว่าฉันจะใช้ข้อมูลเหล่านี้ไปในทางที่ 1 ทางที่ 2 ทางที่ 3 ซึ่งการทำแบบนี้ก็จะทำให้จิตของเรานั้นจดจ่ออยู่กับเนื้อหาเหล่านั้นนั่นเอง คำถามที่ 2 Why must I use this? ทำไมฉันต้องใช้สิ่งนี้ การหาเหตุผลให้ตนเองตระหนักและเห็นถึงความสำคัญนั้น คือสิ่งอันทรงพลัง เพราะมนุษย์เรานั้น หากมีเหตุผลสำคัญอยู่เบื้องหลัง มันจะเป็นแรงผลักดัน ให้คนเราทำในสิ่งนั้นๆ อย่างมีเป้าหมาย อย่างมีจุดประสงค์ จงตั้งคำถามกับตนเองว่า เพราะเหตุใดและทำไม เราต้องใช้สิ่งนี้หรือข้อมูลเหล่านี้ ดังประโยคที่ว่า เหตุจะนำไปสู่ผล เช่นเดียวกัน หากคุณไม่มีเหตุผลหรือแรงจูงใจ ในการที่จะอ่านสิ่งเหล่านี้ คุณก็จะอ่านสิ่งนั้นได้ไม่ดีเท่าที่ควร คำถามที่ 3 When will I use this? เมื่อไหร่ที่ฉันจะใช้สิ่งนี้ Jim Kwik เขาบอกไว้ว่า เครื่องมือที่มีประสิทธิภาพที่ใช้ในการระบุวันเวลาที่จะต้องทำในสิ่งต่างๆ สิ่งนั้นก็คือปฏิทินนั่นเอง การระบุลงในปฏิทินว่า วันเวลาใดที่คุณจะทำงาน ออกกำลังกาย นั่งสมาธิ หรือรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นั้น จะช่วยให้เรามองเห็นว่าเมื่อถึงเวลาดังกล่าว เราควรจะลุกขึ้นไปทำในสิ่งที่จดเอาไว้ในตารางปฏิทิน ซึ่ง Jim Kwik เขาก็บอกว่าทุกครั้งที่เขาจะเริ่มต้นอ่านอะไรสักอย่าง เขาก็จะตั้งคำถาม 3 ข้อนี้ไว้อยู่เสมอ เพราะเขาตระหนักรู้ว่าการที่จะสละเวลาอ่านอะไรสักอย่างนั้น มันคือการลงทุนด้วยเวลาในชีวิตของเรา ดังนั้นหากตัดสินใจที่จะอ่านแล้ว ก็ต้องอ่านเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ใช่แค่เพียงอ่านไปผ่านๆแล้วก็ลืมมันไป ดังนั้นอันดับแรกคุณต้องเลือก information หรือข้อมูลที่ควรค่าแก่การอ่านหรือฟังเสียก่อน จากนั้นก็บวกกับ inspiration หรือแรงบันดาลใจในการเสพข้อมูลเหล่านั้น ปิดท้ายด้วย implementation คือการลงมือทำเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ทรงพลัง แล้วให้ทำการ integration คือรวม 3 สิ่งนี้เข้าด้วยกัน คุณก็จะสามารถอ่านแล้วจดจำได้ไม่มีลืม และนี่ก็คือ 3 เทคนิคการอ่านแล้วจำได้ไม่มีลืม โดย Jim Kwik ผู้เชี่ยวชาญด้านสมอง ถ้าหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดสมัครเป็น Supporter ก็ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ